คดีวิ่งนะครับ ไป
เว็บบอกคมหมดเลยวะ
มันโฉบค่ะ
อันนี้อ้อม
เอาโดนอุ้ยหลุด ก็ดีวะ
นี่ปลาอันนี้ปลาแดงปลาแดงปลาแดง
อ้าว โดน
เออเขาดาบ
ได้ปะ
เออ มันที่กินกันวะ
นี่กินนะลาบพี่
ต้องใส่อย่างนี้
สิงนะมา
เดี๋ยวซ้ำเดี๋ยวมาสิครับ
อยู่มูนักอยู่น่ะ โดน กว่า
โอ้โอ้กินเลย
นี่ครับนี่เรามาตี
อย่างวะ
ปลาแม่น้ำนะ <laughs> โดน ไม้ต่อไม้นะครับ
ปลาดาบ
ปลาดาบโอ้โหเจอฝูงครับตอนนี้
โอ้
จะได้นี่
เออโอ้ ก็กินต่อ
ครับคดีวิ่งนะ โอ้พี่ไปไหนกี่
หลัง ขวางเลย เอาแล้ว
ปล่อยเจ๊กเจ๊กมา โดนเฮ้ย กินตะลุยไป
ปลาข้าวน้อย ว่าเหมือนมัน ท้องสว่างแล้วเหรอ
เอ๊ะกระชากกระชาก ไม่อย่างมันเลี้ยวขนาดนั้นวะอ๋อโดนละเห็นไหม กินอย่างว่าตอนร้อยอ่ะ พอยกหมุนกระชากนะ
ไม่มีเป็นฝูง
นี่ก็มันไม่ได้กินมันตบหัว
อุ้ย เป็นปลาแดงเนาะเอ้ย พบแต่จังหวะ
โคตรขาวครับ ครับคือปล่อย <coughs> ปล่อยโรยครับเช็ค ปล่อย โดนอุ้ยปลาอะไรครับ อุ้ยลุด อุ้ย
ปลานี่วะ
ปลาอะไรตัวไงอ่ะ
ขาวขาวเขาเนี่ย ลาบล้ำอยู่ล่ะ ปลาตัว
โดนครับ หลับล้ำครับ ก่อนไปป่าแม่น้ำก๊กอ่ะ ตึ๊บ ปล่อยรถชนิดเช็คมา โดนครับนี่ จังหวะตอนตบ ตอนโรยอ่ะดู นี่ครับ เต็มเรือกันนี่ โอ้หลุดไม่เป็นไร
เปิดมาเปิดได้ปลาข้าว ได้ปลา
โดยตบนะครับ โดนอู้ โดนโอ้หลุด อยู่ มาครับเจตสกีครับ
โอ้โหถือใหญ่
โดน <laughs> สมกันได้ยาวนะครับ อ่ะหาปลาข้าวมาแล้วไปตกปืนมาแล้ว โดนแล้ว ถ้าปืนก็ไม่จะเอานะ โดน โอ้
ข้าวอยู่ไหนครับ
ขาว
ถามหาปลาขาวมาได้สักตัว ทีนี้ปลา หลวนให้อยู่
โดน นักแต่นักว่ะ
เป็นปลาแดงปลาเนี่ยเนาะ
อืม ครับ
เขย่าเขย่า
เอา วิ่งบ่เคย โดนเอา เอา
ดู
ขาวเลยนะ